สวัสดีค่ะ ปอละเกเนาะ อันนี้ไทยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ พาไปกินหมูกระทะนะคะ ไฟแรงเกินนะคะเนี่ย ครั้งแรกนึกว่าจะไม่ไปนะคะ เพราะว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ ไปแบบหน้าสดเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำอะไร อาบน้ำเสร็จก็ไปเลย ดูไฟแรงเกินนะคะ แล้วอ้อ ถอก ถอกกระทะเนาะ ถอกกระทะไปเลยมาแต่ได้ถอกหม้อไข่เนาะ นี่นะคะ ปกติไปนี่ไม่เคยกินสามชั้นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบมันนะคะ จะกินแต่ ที่มีเนื้อล้วนๆนะคะส่วนมาก ดูฉ่ำๆเลยนะคะเนี่ย เอาวิเตอร์ไหนถอมอคาตาเกเกเย อร่อยทุกคำเลยนะคะ เมื่อคืนไป มี เอฟ ซี ทักด้วยนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ถ้าเห็นข้างนอก ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีแบบ <laughs> ออกไปข้างนอกแล้วมีคนรู้จักเราเนาะ แต่ชมว่าน้อยเจ็บว่า นอนเดี๋ยวสอนแล้วรักเรายังสิยาวันเนี่ยแล้วเดอเมซ่าออลิทีวิเลเมซ่าเดอเกวนน้องมีว่าเนาะ ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ไปกินหมูกระทะ ร้านหน้า อาบน้ำเสร็จก็ไปเลยนะคะ แค่ใส่ ชุดกันหนาวไป กลัวมันจะหนาวนะคะ ใส่ชุดนอนไปด้วย ถ้าเห็นข้างนอกไม่ได้แต่งหน้านี่อย่าตกใจนะคะ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้กุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่อยู่นะคะ ร้านนี้ปกติไปกินประจำค่ะ ปกติก็จะไปกินร้านหนึ่งนะคะ มีร้านหนึ่งร้านที่ไปกินเนาะ แต่ว่าร้านนั้นส่วนมากคนเต็มเร็วนะคะ จะกินอยู่แค่สอง มีสองร้านเปล่าไม่แน่ใจปกติเขาจะกินอยู่แค่สองร้านเนาะ ร้านนี้กับอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านอะไรนะ ร้านหงเหรอคะ อืม เจ๊งหงเปล่านั่นแหละค่ะ <coughs> เจ๊หงเนี่ยปกติ ถ้าไม่ได้จองไว้นี่ไปใสๆไม่มีที่นั่งนะคะ ก็เลยจะเลือกร้านนี้มากกว่า เพราะว่าเราไปไม่ได้กินอะไรแบบเยอะแยะนะคะ กินเท่าที่มีค่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ กินกับเอ่อผักชีใบเลื่อยนะคะ เหมือนดับ เอ่อ กลิ่นดับอะไรได้นะคะ ชอบกินค่ะ เวลากิน น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะ คนก็เยอะนะคะ วันที่ไปนี่คนเยอะนะคะ ดู อันนี้เห็ดเข็มทองค่ะ อืม อร่อยเลย เห็ดเข็มทองนะคะ พอดีไปถ่ายคลิปได้ไม่นานนะคะ แบบหมดพอดีค่ะ ดูคำใหญ่ๆเลยจิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะ หน้าหนาวแบบนี้ต้องหมูกระทะเท่านั้นนะคะ แต่ก็ใครเยบ้าอ้อถอมมอค่าแล้วเนาะ แต่ก็เยถอมมอค่าหรอ อ่ะพอเราใส่ในถอมมอค่าเนาะ จริงๆแล้วมีเด็กมาแอบดูข้างหลังด้วยนะคะ ตาออกไปนะคะ เพราะว่าไม่อยากลงเนาะ กลัวดง อันนี้เนาะ น้องอยู่ข้างหลังชอบแอบมาแอบมอง <laughs> ถ่ายคลิปนะคะ น่ารักดีนะคะ กับตะเกียบไปด้วยเนาะ ข้างหลังอ่ะ จริงๆมีเด็กด้วย